สวัสดีจ้าแม่น้อยจ้า วันนี้แม่น้อยจะกำจัดแมงหวี่ แมงหวี่ที่เกิดกับดินนะจ๊ะ แม่น้อยชอบปลูกต้นไม้ปลูกผักตรงหน้าต่าง แล้วแมงหวี่มันเกิด แล้วแม่น้อยก็จะกำจัดแมงหวี่ด้วยมะนาวนะคะ มะนาวแล้วก็กำจัดให้ล่อให้มาตก เติมน้ำก่อน กำจัดแมงหวี่จ้า ชอบปลูก คนชอบปลูก ปลูกผักไปในห้อง ปลูกผักปลูกดอกไม้ต้นไม้ไปในห้องแล้วมันก็เลยเกิดแมงหวี่เกิดกับดิน แมงหวี่เกิดกับดินแล้วก็บินเข้าหูเข้าตา บีบมะนาวใส่สักหน่อย นี่ลองดูกำจัดก็ได้ผลนั่นแหละค่ะ สามถาดนี้เอาน้ำมะนาว แล้วก็สามถาดนี้เอาน้ำส้มใส่สูจ้าชอบปลูกผักค่ะ ชอบปลูกผัก นี่ อันนี้ผักปัง ผักปัง เมื่อวานนี้ตัดแต่งกิ่งไป หนึ่งละ ได้กะละมังเลย เป็นกะละมัง นี่ แม่น้อยคิดว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์เนี่ย เป็นลูกสุกละ เป็นเม็ดสุกละ เม็ดดำละ อันนี้คือพริก ก็พริกไว้ ก็เบี้ยพริกไว้ตั้ง 2 เดือนแล้วเนี่ย ค่ะหน้าหนาวเนาะ ไม่ค่อยโต อันนี้สะระแหน่ อยากออกแดดเต็มทีแล้ว อยากออกข้างนอกเต็มทีแล้ว แต่ยังออกไม่ได้ อุณหภูมิยัง -6 -7 อยู่ อันนี้ นี่กระถางหนึ่ง เติมน้ำอีกใหม่ก่อน ทำเพลินๆ ค่ะ ทำเพลินๆ แก้เหงาค่ะ แก้เหงา เติมน้ำใหม่ ห้องน้อยๆ มีหน้าต่างอยู่สองช่อง เติมน้ำให้เต็มเลย จะได้บินมาตกง่ายๆ เดี๋ยวแม่น้อยจะพาไปดูข้างนอกบ้าน อุณหภูมิข้างนอกบ้านก็วันนี้ก็แดดดีจัง ยังหนาวอยู่ ยังหนาวยังเย็นอยู่ ข้างนอก ใบเขียว ใบเขียวดีจัง ทางโน้นก็เป็นทะเล อากาศดีสดชื่นสดชื่น ดูหิมะทางโน้นก็ยังไม่ได้ทันได้ละลายดี อุณหภูมิก็ยัง ลบอยู่เนาะ จ้ายังไงก็แม่น้อยก็ จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ